เบี้ยพริกปลูกในกระสอบน้ำท่วมหมดแล้ว สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน เปิดคลิปขึ้นมาก็เย็นชุ่มฉ่ำเลย พอฮอดเดือนมิถุนายน สายฝนก็โปรยปรายลงจั่งที่เห็นนี่ละจ้าพ่อแม่พี่น้อง ประเทศญี่ปุ่นพอถึงเดือนมิถุนายนของทุกๆปี เป็นช่วงที่ฝนตกหลายที่สุดจ้า ฝนตกอาทิตย์เว้นอาทิตย์ อาทิตย์ใดบ่ตกก็ฮ้อนจนว่าตับสิแตก เวลาฝนตกลงมาก็ตกคักตกแน่ เย็นชุ่มฉ่ำมีชีวิตชีวาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง ดอกไม้ใบหญ้าก็ซื่นอกซื่นใจซื่นบาน นี่ก็เป็นต้นทานตะวันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง แก้มบุ๋มก็ปลูกได้ประมาณเดือนครึ่งแล้วจ้า ตอนนี้ต้นกำลังสิใหญ่ นี่ก็เป็นทางเดินหิน ที่ไว้สำหรับเดินเข้ามาร้านแก้มบุ๋มจ้า สถานที่ทำงานของแก้มบุ๋มก็ติดอยู่กับถนนใหญ่ แต่ร้านแก้มบุ๋มอยู่ส่วนหลังของห้องเช่าจ้า ลูกค้าก็มาบ่ยากจ้า เห็นธงสีส้มตั้งอยู่ เพิ่นก็เดินตามทางเดินนี่มาเลย ยาวจนมาฮอดหน้าประตูร้านเลยจ้า ย่างมาฮอดก็จะเห็นแอ่งน้ำมงคล ดอกบัวสีส้มสีสันสวยงาม กับองค์มังกรเงินล้าน นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อจ้า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ อิหยังที่คิดว่าดีก็เฮ็ดไปโลดเนาะจ้า เอาที่สบายใจ ฝนตกแบบนี้บรรยากาศดีดีจ้า เย็นชุ่มฉ่ำอีหลีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งสภาพธงร้านแก้มบุ๋มติล่ะจ้า พันเสาล้อมอ้อมอยู่ ถึงฝนจะตกลูกค้าก็หลั่งไหลมาเทมาคือจั่งเม็ดฝนคือกันจ้า หมอนวดแทบสิบ่ได้กินข้าวเลย หมอนวดว่าสู้ชีวิตแล้ว แต่ลูกค้าสู้ชีวิตยิ่งกว่าจ้า ใส่บูทลุยน้ำลุยฝนมาเลย หลังจากที่เลิกงานกลับมาฮอดบ้านก็เอาผ้ามาซักนำเด้พ่อแม่พี่น้อง ต้องเอามาซักอยู่บ้านเด้ เพราะว่าอยู่ร้านบ่มีเครื่องซักผ้า แล้วก็บ่มีหม่องตากผ้านำ ทำที่บ้านสบายใจกว่า แล้วก็สะดวกที่สุดเลย ฝนตกบ่ตกก็ต้องซักผ้าทุกมื้อจ้า เวลาตากผ้าก็ตากผ้าไว้ในบ้านนี่ล่ะจ้าพ่อแม่พี่น้อง หลายคนก็อาจสิสงสัยว่าตากผ้าตอนกลางค่ำกลางคืน ผ้าสิบ่อับบ่น้อ บอกได้เลยว่าไม่อับจ้า เพราะว่าแก้มบุ๋มใส่ผลิตภัณฑ์ซักล้างสำหรับหน้าฝน ทำให้ผ้าไม่เหม็นอับจ้า ของญี่ปุ่นเขาดีจริงๆ นี่ก็เป็นสิ่งที่แก้มบุ๋มมักๆเด้อจ้า แนวตากผ้า คลิปนี้บ่ได้มาโฆษณาหรือขายของอิหยังเด้อ แค่มาเว้าสู่ฟังจ้า ที่ตากผ้านี่ก็ใช้มาได้ 2 ปีครึ่งแล้วจ้า เป็นพลาสติก ราคาประมาณ 500 เยนจ้า ตีเป็นเงินไทยก็ 100 กว่าบาทบ้านเฮานี่ล่ะ เวลาเอาผ้าไปตากข้างนอก มีลมพัดมา ราวตากผ้านี่เพิ่นก็สิหมุนติ้ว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 เด้อจ้า เขาก็ช่วยให้ผ้าแห้งเร็วเป็นอย่างดีเลยจ้า มื้อนี้ฝนก็ตกแล้วจ้า เอาไปตากข้างนอกบ่ได้ แก้มบุ๋มก็ห้อยไว้นี่ล่ะ ห้อยไว้กลางบ้านนี่ล่ะจ้า ในทุกๆมื้อแก้มบุ๋มก็จะซักผ้าแล้วก็ตากผ้าก่อนนอน นี่ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง ถึงตากผ้าเสร็จแล้ว แต่ภารกิจก็ยังบ่แล้ว ภารกิจสุดท้ายของแก้มบุ๋มก่อนนอน เป็นภารกิจที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือเอาชีวิตไปสิงอยู่ในเพจจ้า ส่วนใหญ่แก้มบุ๋มจะใช้เวลาก่อนนอนสำหรับการเฮ็ดเพจ ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง ในการตัดต่อคลิปวิดีโอ ตอบคอมเมนต์แฟนเพจ และก็เข้าไปเบิ่งวิดีโอของแฟนเพจคนอื่นนำจ้า ในหนึ่งมื้ออยากมีจัก 48 ชั่วโมงเด้เนาะจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อมื้อหนึ่งเวลาก็ผ่านไปเร็วเหลือเกิน เผลอแป๊บเดียวก็กลางปีแล้วจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ขอฝากคลิปไว้ประมาณนี้เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก้มบุ๋มแหน่เด้อจ้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย